EP 20ไพ่สรุป ขอคืนเรามาเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ไม่ใจร้าย เป็นไงขอคืนดี ขอคืนเรามาเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ไม่ใจร้ายอันนี้ขอคืนดีเหรออีนี่เหรอนี่เหรอ no ค่ะไม่ค่ะไม่คืนไม่คืน ไม่คืนดีไม่คืนดีไม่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  ไม่คืนดีค่ะ ขอแสดงความ ไม่รู้เขาไม่ขอคืนดีอะแต่เขาไม่คืนอะไปแล้วอะ มันเอาอะไรอะ ไม่อยากให้เกิดก็คิดซะว่าอันนี้เป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่เล่า ให้ท่านฟังอาจจะเป็นเรื่องในอนาคต ก็เป็นได้ อาจจะเกิดอีก อาทิตย์หน้าพรุ่งนี้อีก3 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ เจอสิ่งเหล่านี้ก็ หยุดนะครับผม นั่นแหละแค่นั้นเอง ก็มาอย่างนั้นแล้วก็ นั่นแหละ นิทานเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ ขอกลับมาเริ่มต้นใหม่ กับคุณ คนที่เคยเป็นครอบครัว สุดท้ายเราไม่เกิดขึ้นอ่ะจบอวสานถ้าไม่อยากให้จบก็อย่าทำ ดูเหมือนเราพูดวกไปวนมาเหมือนพูดเหมือนเราหลือใช่ไหม พูดเหมือนอ่ะ พูดซ้ำซากอ่ะ ใช่เราพูดซ้ำซากแต่เราหวังดี ปรารถนาดี นี่คือจากท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ จักรวาลท่าน อยากให้เรา ออกมา บอกเล่า ทุกท่าน ว่า เห็นไหมโทษประโยชน์อะไรอะไรมันเกิดโทษอะไรมันเกิดประโยชน์ สิ่งไหนควรปฏิบัติหรือสิ่งไหนไม่ควรปฏิบัติ คุณบารมีควรปฏิบัติที่สุดเราจะเป็นเสบียง ติดตัวเราไป ติดจิตวิญญาณเราไปทุกภพชาติ เราต้องการที่จะสร้างบุญบารมีให้ตัวเองหรือเราจะต้องการที่จะเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดเพื่อชดใช้กรรมไม่มีที่สิ้นสุด คุณต้องการจะไปนิพพาน หรือคุณจะต้องการที่จะ อยู่กับ ผิดศีลข้อ3ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปแล้ววนไปแล้วไม่มีที่สิ้นสุด ของจิตวิญญาณของคุณ นี่คือท่าน บอกมานะ อยากกลับบ้านเดิมไหมอ่ะบ้านจิตวิญญาณเดิมบ้านแท้ๆของท่าน งั้นก็รีบตื่นรู้สร้างบุญบารมี แล้วก็รีบ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ถ้าคุณทำได้ภพชาตินี้ก็คือภพชาติสุดท้าย คุณก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะครับผม แต่ถ้ายังกระทำอยู่ก็อยู่ต่อไปอีกเก้าภพเก้าชาติ นั่นแหละ ที่ท่านให้ลองสื่อ อ่ะ ไปแล้ว ถือว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมผู้หญิงคนนี้เล่านิทานให้ท่านฟังนะคะ ถือว่าเป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่เล่าให้ท่านฟัง ขอบคุณค่ะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆ ข้าพเจ้าขอขมาขออภัย บุญใดที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดานางฟ้าของรักษาของท่าน บรรพบุรุษ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย whatever ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ที่นึกท่านได้ก็ดี นึกท่านไม่ได้ก็ดี ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนี้ในผลบุญของข้าพเจ้าด้วย สาธุ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ที่เมตตา โปรดใช้วินิจวิจารณญาณ โปรดใช้ นั่นแหละ วิจารณญาณในการรับฟังนะครับท่าน นิทานเรื่องหนึ่งเท่านั้นครับผม ขอบคุณค่ะ It's my story. จ้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ